อาจารย์เขียน และข้างในเข้าไปในหนังสืออีกก็มีสติ๊กเกอร์รักษาสุขภาพใจดีนะคะ และข้างในสติ๊กเกอร์มีซองผ้าป่า แหมเท้าความมาตั้งนานเลยจริงๆแล้วอยากจะเล่าเรื่องซองผ้าป่า ซองผ้าป่านี้นะคะเป็นซองผ้าป่าที่พระอาจารย์จัดทอดขึ้นนะคะ เพื่อสร้างครอบครัวประเทศไทยนะคะ อันสืบเนื่องมาจากสาเหตุที่พระอาจารย์ พระอาจารย์เห็นคนไทยรักกันสามัคคีกัน และก็ยิ้มสยามที่พระอาจารย์ประทับใจ แต่ปัจจุบันนี้พระอาจารย์บอกว่า
ปกตินักเรียนแต่งชุดนี้หรือเป็นชุดนักเรียนปกติ
พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับเมืองไทยนะคะ
เนี่ยชุดนักเรียน
ชุดอย่างนี้เลย
คนไทยมีความคิดเห็นที่ ไม่ค่อยตรงกัน นะคะท่านจะเขียนไว้ในแผ่น ตัวอยู่ในซองผ้าป่านะคะ
พอผู้หญิงผู้ชาย
จะขออนุญาตเล่านิดนึงก็แล้วกันนะคะว่า
นักเรียนแบบชอบ
เอ่อ ในซองผ้าป่านั้นนะท่านก็จะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้
รวมแล้วนักเรียนเยอะไหม
สามร้อยกว่าคน
ก็จะเป็นปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติดปัญหาคอร์รัปชัน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กหรือคนผู้ชาย
หรือปัญหาเรื่องของการเมืองนะคะที่ทำให้
มาไหมล่ะผอ
บ้านเมืองเราค่อนข้างจะวุ่นวาย
ไม่มา
มา
นะคะ
เอ๊ะเห็นอยู่นะเห็นอยู่
ท่านพิจารณาแล้วโดยหลักการพิจารณาก็คือคนไทยเนี่ย มีทิฏฐิ มีทิฏฐินะคะท่านก็คิดว่าวิธีการที่จะเอาธรรมะมาแก้ปัญหานี้ได้ ก็ต้องปรับให้คนไทยมีทิฏฐิที่เสมอกัน นะคะ พระพุทธองค์ได้สอนไว้ว่าคนที่จะมีทิฏฐิเสมอกันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดสัมมาทิฏฐิ นะคะแปลว่ามีความเห็นที่ถูกต้อง นะคะ อันนี้พระอาจารย์คิดหลายครั้งนะคะในฐานะที่ลูกศิษย์แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือคนไทยก็รู้นะคะแต่คิดกันไม่ได้ นะถ้าทุกคนลดทิฏฐิลงมาสักนิดหนึ่งนะคะสยามจะยิ้มกลับมาเหมือนเดิมนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันถึงแม้ความคิดความเห็นไม่ตรงกันแต่เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะพระอาจารย์ก็เลยคิดจะออกนกพิราบนะคะเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว นะคะนกพิราบอันนี้เป็นนกพิราบ นะคะเอ่อ อันนี้นกพิราบของพระอาจารย์นี้ก็คือหนังสือ นะคะเป็นหนังสือเล็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วพระอาจารย์ไม่ได้เพิ่งเริ่มทำปีนี้พระอาจารย์ทำมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าคือปีที่แล้ว โครงการนี้ชื่อว่าโครงการเพิ่มพลังการศึกษาด้วยหนังสือธรรมะของพระอาจารย์มิตซูโอะ คเวสโก นะคะปัจจุบันนี้หนังสือ ที่พระอาจารย์ส่งไปเนี่ย มีนักเรียนมากกว่าล้านกว่าคนนะคะล้านกว่าคนที่ได้รับหนังสือ โดยพระอาจารย์ประกาศไปว่าโรงเรียนไหนประสบที่เข้าร่วมโโครงการเพิ่มพลังการศึกษา เด็กหนึ่งคนพระอาจารย์จะแจกหนังสือเล่มนี้ให้สี่เล่ม นะคะให้สี่เล่มหนังสือเล่มเล็กเล่มละสี่สิบบาทสี่เล่มก็สี่สิบบาทตอนนี้พระอาจารย์แจกไปแล้วปีที่แล้วเนี่ยประมาณล้านคนปีนี้โรงเรียนที่รู้โครงการนี้สมัครมาล้านกว่านะคะล้านกว่าเพราะฉะนั้นจะใช้หนังสือเด็กหนึ่งคนใช้สี่เล่ม ล้านกี่แสนไม่ทราบนะคะพระอาจารย์บอกจำไม่ได้นะคะก็คิดว่าจะใช้หนังสือน่าจะสี่ สี่ สี่สิบล้าน สี่สิบล้าน เล่มละสิบบาทก็สี่ร้อยล้านนะคุณแอนดูถูกไหมเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นนกพิราบขาวนี่แหละก็คือพวกเรา